วันนี้ค่ะ
ครับผม
เป็นทางการแล้วสำหรับการแถลงข่าวคอนเสิร์ตใหญ่ที่หลายคนรอคอย
เป็นทางการแล้วโอเค ครับผมก็วันนี้ เหมือนกับเปิดห้องซ้อม
ค่ะ
นะครับเล็กๆนะครับกันเองแต่ว่าเช่าสตูแล้วก็ แต่งหน้าทำผมด้วยครับกันเองมากนะฮะก็วันนี้เหมือนกับ มาบอกเล่านะครับข่าวเกี่ยวกับคอนเสิร์ตใหญ่นะครับของวง Armchair ที่จะเกิดขึ้น ในวันที่ 9 พฤศจิกายนนี้นะครับชื่อคอนเสิร์ต The Concert Present นะครับ Armchair Original นะครับ ซึ่งก็เป็นคอนเสิร์ตที่ เนื่องในหลายๆโอกาสอันดับหนึ่งก็คือเราอายุครบ 24 ปีนะครับซึ่งเดินทางมาเร็วมากนะครับจากปี 2001 นะครับจนถึง 2024 นะครับ 23 ข้างๆย่างๆ 24 ปีพอดี ก็ เพื่อการแก้คิดถึงนะครับแล้วก็เพื่อการ จริงๆเป็นพิเศษมากๆเพราะว่าการจะจัดคอนเสิร์ตใหญ่เนี่ยคือตั้งใจจะจัดหลายครั้งแล้วแต่ว่าด้วยความที่ รู้สึกว่าถ้าเราไม่มีสมาชิกครบ4คนนะ ก็ยังไม่อยากจัดไม่อยากเล่นนะครับแล้วก็ ด้วยความโชคดีด้วยความ ไม่ใช่บังเอิญด้วยความ ประเหมาะ ฤกษ์งามหลายๆอย่างนะครับครบ4คนพอดีก็มีทั้งโย่งทั้งอ้วนพี่พึ่งพี่จ้อนะครับ เป็นการ เหมือนกับเราอยากจะบอกทุกคนว่าโอเคเราก็ยังเป็น Armchair อยู่นะครับจากวันแรกจนถึงทุกวันนี้นะครับแล้วก็เราก็ยังเล่นเพลงที่ทุกคนคิดถึงอยู่นะครับแล้วก็จะเป็น สิ่งที่จะทำให้หลายๆคนที่เติบโตมาด้วยการเดินทาง support พวกเรามาตลอดเวลานะครับอันนี้ก็จะเป็นของขวัญที่ให้กับทุกๆคนนะครับแล้วก็จะเป็นการที่ บันทึกความทรงจำไว้ว่าโอเคนี่จะเป็นคอนเสิร์ตที่อาจจะครบ4คนนะครับที่เราจะไม่ได้จัดบ่อยล่าสุดก็คือ10ปีที่แล้วนะครับและครั้งนี้ก็อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายที่จะครบกันแบบนี้ในคอนเสิร์ตใหญ่นะครับ ก็จะเป็นสิ่งที่พิเศษมากๆเลยแล้วก็จะเป็นอะไรที่ตั้งใจมากๆที่จะทำงานนี้ขึ้นมาเช่นกันครับ
ความที่เป็น line up ของ Original ที่แต่ละพี่พึ่งพี่จอม
ครับ
มันมีความตื่นเต้นหรืออะไรยังไงบ้างไหมคะที่จะกลับมาขึ้นเวทีด้วย line up นี้กันอีกครั้ง
ก็ตื่นเต้นเหมือนกันครับ ปกติ ก่อนหน้านี้จะเล่นกัน3คนก็มีโย่งมีพึ่งมีผม
ครับ
ตอนมีอ้วนมันเหมือนได้แบบย้อนเวลาครับกลับไปอัลบั้มแรกๆที่เราเคยไปทัวร์ไปอะไรกันอยู่ครับ
อืม
ก็ ปกติเขาไม่ค่อยตื่นเต้นครับ หลังๆเนี่ยถ้าจะต้องเล่นก็ต้องเต้นบ้าง โอเคครับผมก็ ครบแล้ว4คนก็เป็นจังหวะที่เราเองก็รอคอยที่จะได้ตอบแทนคือเราโตมาด้วยกันไง งั้นเราก็อยากจะมีบันทึก ช่วงเวลาดีๆของเรา ซึ่งมันอยู่ในช่วงเวลานั้นเราจะเสียเงินเท่าไหร่ก็ย้อนกลับไปซื้ออดีตไม่ได้งั้นเราก็ถือโอกาสวันนี้ ทำมันให้ดีที่สุด
พี่อ้วนเองนะคะ
ครับผมก็
กลับมาขึ้น
มันคล้ายๆที่พี่จ้อพูดเลยครับก็เป็นความทรงจำแบบเวลา เล่นหรือเวลาซ้อมอะไรมันก็ flashback กลับมาแบบอะไรแบบนี้ครับ นึกถึงเพื่อนด้วยนึกถึงแบบ เวลาที่ผ่านมาด้วยอะไรแบบนั้นครับผม
คือจะมีความตื่นเต้นแฟนๆจะตื่นเต้นเป็นพิเศษเวลาโอเคอย่างสามหนุ่มนั้นเราก็จะได้เจอกันบ้างอย่างพี่อ้วนพอจะขึ้นแต่ละครั้งแฟนๆก็รู้สึกว่าโอ้ตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ผมก็ตื่นเต้นครับ <laughs> ตื่นเต้นมากๆใช่ครับ
ตอนนี้ก็ยังตื่นเต้น
ในคอนเสิร์ตเราจะได้เห็นอะไรยังไงบ้างคะแน่นอนว่าความคาดหวังของแฟนๆเนาะ
ครับ
กับคอนเสิร์ตใหญ่ในรอบ13 ปีของ line up นี้เลย
โอเคก็แน่นอนว่าเพลงตั้งแต่ชุดแรกนะครับหลายๆคนก็จะถามว่าเล่นเพลงไหนบ้างชุดไหนบ้างอะไรครับคือเรามีอัลบั้มทั้งหมด ถ้าเป็นสตูดิโออัลบั้มก็ประมาณ5อัลบั้ม อยากจะนำทุกเพลงมา เล่นให้หมดนะครับแต่คิดว่างานน่าจะยืดเยื้อไปถึงตี 2ตี 3นะฮะก็อาจจะต้องคัด เพลงที่พวกเราชอบที่พวกเราเล่นแล้วมีความสุขแล้วก็ไม่ค่อยได้เล่นที่ไหน นะครับด้วยเนื่องด้วยโอกาสอาจจะไม่อำนวยแล้วก็เพลงที่แฟนเพลงทุกคนอยากจะฟังจริงๆอย่างเพลงที่ เป็นเพลงแบบ เป็นเพลงจังหวะบอสโนวาที่ทำให้พวกเรากำเนิดขึ้นมาอย่างเช่นเพลงอบเชยหรือว่าวนปั่นหรือว่า ทุกค่ำคืนหรือภาพลวงตาอะไรเงี้ยเป็นเพลงชุดแรกๆนะครับรวมถึงเพลงที่ทำให้พวกเราเรียกได้ว่าอะไรเดียวชุดแรกก็คือ Go Inter หรือคือซิมิลันที่เข้าไปอยู่ในคาเฟ่เดลมาอันนี้ได้ฟังแน่นอนนะครับแล้วก็ เพลงจะเยอะมากนะครับตั้งใจไว้ตอนนี้ list กันมาประมาณเกือบ30เพลงนะครับซึ่งก็ เริ่มวิ่งกันบ้างแล้วนะฮะเริ่มวิ่งกันบ้างฝึกหายใจใต้น้ำกันบ้างอะไรเงี้ยฝึกปอดนะครับแล้วก็
ตอนแรก list ไป60ใช่ไหม
โอเค
เล่นเพลงกันสองรอบ
เล่นสองรอบ
เล่นทุกรอบ ครับผมก็ นอกจากเพลงที่จะ list เพลงที่ขนมาอัดแน่นนะครับ เราจะมี เป็นการจัดเต็มนะครับครั้งที่เรียกได้ว่าจัดเต็มที่สุดไม่ว่าจะเป็นเรื่อง production แสงสีเสียงนะครับอันนี้คือเราคัดเลือกมือที่แบบดีที่สุดในณช่วงเวลานี้ มาร่วมสร้างความทรงจำด้วยกันกับ Armchair Original ของเรานะครับแล้วก็แน่นอนว่าเราก็นั่งคิดกันเรื่องแขกรับเชิญนะครับ คือหนึ่งเลยเราต้องมีความเชื่อมโยงกันนะครับแล้วก็เป็นคนที่พวกเราชอบมากๆแล้วก็เป็นคนที่ทุกคนต้องชอบมากๆและไม่คิดว่าจะมาร้องเพลง Armchair ได้อย่างแน่นอนซึ่งโจทย์ยากมากนะครับแล้วก็เราได้เขามาแล้วนะครับ ได้เธอมาแล้วได้เขามาแล้วอันนี้ยังไม่บอกว่าเป็นใครนะแต่ว่าจี๊ดแน่นอนซึ่งอยากจะบอกเหลือเกินไป ในโปสเตอร์ว่าเป็นใครแต่ว่า อยากจะให้ เป็นเซอร์ไพรส์จริงๆครับผมแล้วก็ ความพิเศษแน่นอนว่า ใน line up แบบนี้นะครับในครบ4คนนี้ถ้าเป็นคอนเสิร์ตใหญ่คิดว่าน่าจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วจริงๆที่เราจะจัดแล้วก็ มีหลาย ๆ เพลงที่ หลังจากคอนเสิร์ตนี้ก็คิดว่าน่าจะไม่ได้เล่นที่ไหนเหมือนกันครับผม
ในความดีใจแน่นอนก็มีความใจหายพอบอกว่าจะเป็น line up นี้แล้วเป็นครั้งสุดท้าย
ครับ
แฟนๆก็จะแบบอ้วนก็จะไม่ใจอ่อนแล้วเหรอคะ
คือด้วยความที่อ้วนก็ เดินทางอย่างมั่นคงนะฮะและด้วย passion ที่ เยอะมาก ในงานศิลปะคือตอนนี้อ้วนเป็นศิลปินนะครับอ้วนเรียนจบมา ระยะหนึ่งแล้วแล้วอ้วนก็จริงจังมากในการทำงานศิลปะ ซึ่งก็ การเล่นดนตรีแบบ ด้วยไปด้วยอย่างจริงจังเหมือนกันกับทำงานศิลปะจริงจังก็น่าจะเป็นอะไรที่แบบถ้า concentrate ทั้งสองอย่างก็จะยากพอสมควร
แฟนๆก็ต้องห้ามพลาด
ห้ามพลาดเด็ดขาดครับผมยังไม่พลาดเลยครับแพนจะพลาดได้ไงเอาละ
ถ้ามีพลาดก็แย่
ครับ
จับจองอะไรได้ยังไงคะตอนนี้ได้ข่าวว่าบัตรก็เดินไปเยอะมากแล้วเต็มไปหลาย
ครับผมก็ ตอนนี้นะครับเราเปิดขายบัตรแล้วนะครับที่ theconcert.com นะครับหรือว่าแอปพลิเคชัน The Concert นะครับซึ่งอยากจะบอกว่าตอนนี้เนี่ย บางโซนนะครับบางโซนบางราคาโซเอาไปแล้วนะครับซึ่งเป็นอะไรที่ปลื้มใจมากตื้นตันมากก็แสดงว่าทุกคนคิดถึงเราจริงก็ยังมีบางโซนที่ สามารถ จับจองสามารถกดได้อยู่นะครับซึ่งตอนนี้ ทางแอปพลิเคชัน The Concert เนี่ยก็จะไม่มีบอท มาแย่งเรากดแล้วนะครับเรายืนยันตัวตนได้ชัดเจนนะครับซึ่งมั่นใจได้เลยว่ากดไปปุ๊บได้ดูแน่นอนนะครับ อยากจะบอกว่ารีบนะครับแล้วก็เราจะไม่เพิ่มรอบนะครับอันนี้คือพิเศษจริงๆนะครับ รีบนะครับรีบรีบมากๆเลยเพราะว่าถ้าหมดครั้งนี้ไปก็น่าจะ ไม่มีอีกเพราะมันเป็น limited edition จริงๆนะครับก็อยากจะฝากแฟนเพลงทุกคนนะครับที่อาจจะยังไม่ได้ข่าวนะครับอยากคือเพราะเราตอนนี้อยากจะบอกว่าประชาสัมพันธ์แค่ในเพจ ใน Armchair Pop Band แล้วก็ในโย่ง Armchair ใน Facebook เท่านั้นเองนะครับซึ่งวันนี้ก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับที่มาให้เกียรติพวกเรามากๆเลยนะครับอยากจะบอกถึงแฟนเพลงทุกคนที่ติดตามพวกเรามาตั้งแต่เริ่มต้นนะครับตั้งแต่ที่พวกเราก่อตั้งวงนะครับตั้งแต่ซิงเกิลแรกก็คืออบเชยจนถึงทุกวันนี้นะครับ อยากจะบอกว่า เป็นคอนเสิร์ตที่ พิเศษจริงๆที่ตั้งใจทำมากๆเลยนะครับแล้วก็จะ เชื่อว่าทุกคนจะหายคิดถึงยังแบบ ยังคูณ2แน่นอนแล้วก็กลับบ้านไปก็จะ อาจจะละเมอเป็นเพลง Armchair ไปประมาณเดือน2เดือนอันนี้ เชื่อได้ว่าเราจะมอบความสุขให้กับกันและกันได้อย่างยอดเยี่ยมแน่นอนนะครับก็อยากจะเชิญชวนนะครับ The Concert นะครับ The Concert Present นะครับ Armchair Original นะครับวันที่9พฤศจิกายนนี้นะครับที่ธันเดอร์โดมเมืองทองธานีครับ
โอเคค่ะ
ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมากครับได้ครับ